พี่เอพยาบาลสายการลงทุนวันนี้นะฮะเราจะเลือกวิธีการติดแอร์ยังไงนะฮะ อ่าตามสไตล์พี่เอนะฮะก็อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าห้องเราเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับข้อหนึ่งเลยต้องรู้พื้นที่ห้องนะครับข้อที่สองเนี่ยพี่เอก็จะโทรหาช่างแอร์ว่าพื้นที่ห้องเท่าเนี้ยจะติดแอร์กี่ บี ที ยู นะฮะพอเรารู้แล้วปุ๊บเขาก็จะบอกราคามานะข้อที่สามเนี่ยเราต้องมาเช็คงบเราก่อนว่างบเรามีเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ข้อที่สี่เนี่ยเราเช็คราคานะฮะพี่เอใช้วิธีการเช็คจาก Shopee กับ Lazada นะครับแอร์พร้อมติดตั้งเนี่ยเท่าไหร่ นะฮะแล้วก็ข้อที่ห้าเนี่ยเปรียบเทียบ จาก Shopee Lazada กับคนที่เราโทรหานะว่ามันมี ราคาที่ต่างกันเท่าไหร่นะครับค่าที่ต่างมามันคือค่า service นะฮะในกรณีที่แอร์เสียแอร์มีปัญหาเราสามารถที่จะโทรหาเขาได้ถ้าเราเลือกที่จะติดตั้งกับเขานะครับแต่ถ้าเราเลือกจาก Shopee Lazada เนี่ยเวลามีปัญหามันก็จะตามตัวยากครับผมบ๊ายบาย